สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ครูนิดนำเพื่อนเจ้าตัวเหลืองมาให้เด็กๆช่วยกันตั้งชื่อ และก็ทายชื่อกันวันนี้ ครูนิดมีคลิปมาเฉลยแล้วนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ตริงอ้าวหันหน้าสิคะลูกปึ้ง อ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ สรุปแล้วน้องตัวเหลืองตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าตาโตนั่นเองค่ะเด็กๆลองทำท่าตามน้องตาโตนะ <laughs> เหมือนตาโตตกใจว้าวนะคะ วันนี้น้องตาโตจะมาเรียนกับเราด้วย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการสรุปเรื่องตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งตัวสะกดไม่ตรงมาตรานั้นจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แม่ด้วยกัน นั่นก็คือแม่กล แม่กก แม่กก แล้วก็แม่กดนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นครูนิดบอกเลยว่าเพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น ครูนิดจึงขอสรุปตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราทั้งสี่แม่นี้ในรูปแบบของ Mind Map ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเด็กๆอ่ะสำหรับ Mind Map นี้นะคะ ตัวสะกดไม่ตรงมาตราเราจะเริ่มจากตัวแรกเลยคือแม่กลค่ะ เด็กๆช่วยครูนิดตอบหน่อยค่ะ แม่กลตัวสะกดที่มันตรงมาตราเลยคือตัวอะไรสะกดคะลูก ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเอง แต่ยังมีตัวอื่นที่สะกดไม่ตรงมาตราไปดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ นอเนนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าบริเวณ สังเกตตัวสีแดงนะคะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในแม่กลที่ไม่ตรงมาตราค่ะ ตัวต่อไปคือยอผู้หญิงค่ะ ยกตัวอย่างคำเช่น ของขวัญนะคะ ตัวต่อไปค่ะ รอเรือเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กลนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า อาหาร และตัวต่อไปค่ะลอลิงเป็นตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าอนุบาล และตัวสุดท้ายของตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กลก็คือ ตัวลอจุลาค่ะ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่า วานนะคะ วาน บางคนหรือบางครั้งคุณนี้ก็ติดว่าปลาวาฬใช่ไหมคะ เพราะมันอยู่ในน้ำแต่จริงๆแล้วมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่แต่ไม่ใช่ปลานะคะ เพราะปลาไม่มีนมให้ลูกกินค่ะ ไปต่อกันที่ตัวสะกดไม่ตรงมาตราอีกแม่หนึ่งก็คือ แม่กกนั่นเองค่ะ แม่กกตัวที่ตรงมาตรามันก็คือตัวอะไรสะกดคะลูกถ้าตรงมาตราถูกต้องค่ะกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเอง แต่นอกจากนั้นยังมีตัวอื่นที่ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดอีกไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวแรกเลยก็คือขอไข่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สุขใจความสุขนะคะ ต่อไปค่ะ คอควายเป็นตัวสะกดออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดยกตัวอย่างเช่นคำว่าโชคดีชอโอคอโชคนะคะตัวต่อไปค่ะตัวคอระฆังเป็นตัวสะกดยกตัวอย่างเช่นคำว่าเมฆฝนมอเอคอเมฆนะคะไปต่อกันค่ะตัวที่สะกดไม่ตรงมาตราอีกแม่หนึ่งก็คือแม่กบอบอบค่ะตัวที่สะกดตรงมาตราของมันก็คือถูกต้องค่ะเด็กๆบอใบไม้สะกดนั่นเองแต่มันยังมีตัวอื่นๆที่สะกดไม่ตรงมาตราไปดูกันเลยค่ะสำหรับตัวแรกคือปอปลานะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าทูบเทียนทออูปอทูบนะคะตัวต่อไปค่ะพอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าโลภมากนะคะลอโอพอโลภค่ะตัวต่อไปค่ะพอพานเป็นตัวสะกดยกตัวอย่างเช่นคำว่าเคารพรอโอพอรบและตัวสุดท้ายนะคะฟอฟันเป็นตัวสะกดยกตัวอย่างคำเช่นคำว่ายีราฟเส้นกราฟนะคะและแม่สุดท้ายที่ตัวสะกดไม่ตรงมาตราและมีจำนวนสมาชิกที่ออกเสียงเหมือนกับตัวนั้นเป็นตัวสะกดเยอะมากเดาสิคะแม่อะไรลูกถูกต้องค่ะแม่กดนั่นเองนะคะแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแต่นอกจากนั้นยังมีอีกสิบ สิบห้าตัวเลยที่ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดไปดูกันค่ะมีตัวอะไรบ้างนะคะตัวจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักเนื่องจากมันเยอะมากนะคะเดี๋ยวครูนิดจะให้ดูในคลิปของตัวสะกดไม่ตรงมาตราของแม่กดแล้วกันนะคะเดี๋ยว mind map ของเราจะไม่พอจากนั้นยังมีถอฐานทอนางมนโททอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงและทอทหารทอธงสอสลาสอฤาษีและสอเสือนี่ก็คือ mind map รวมทั้งหมดของตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะก็คือมีแม่กลแม่กกแม่กบแล้วก็แม่กดค่ะเอาละค่ะครูนิดอยากจะทดสอบเด็กๆว่าหลังจากที่เราเรียนตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรามาทั้งสี่มาตราเนี้ยเด็กๆจำตัวสะกดได้ไหมครูนิดมีเกมมาทดสอบเด็กๆค่ะไปกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับเกมท้าสมองประลองปัญญาเด็กๆช่วยครูนิดเติมตัวสะกดนะคะซึ่งทั้งหมดที่นำมารวมตั้งแต่แม่กลแม่กกแม่กบแล้วก็แม่กดเอาละสิใครอ่านเยอะใครอ่านบ่อยก็จะคุ้นเคยนะคะไปดูกันที่คำแรกกันค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าติ๊กตอกติ๊กตอกหลายคนคิดเอ๊ะเนื่องจากมันมีตั้งสี่แม่ใช่ไหมคะอ่ะทายสิคะคำนี้น่าจะเป็นคำว่า ถูกต้องค่ะ เด็กๆตอบครูได้ถูกต้องแล้วก็คือคำว่าอาหารนั่นเอง แต่เมื่อรู้แล้วล่ะว่าอาหารออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด แต่ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราของมันคำว่าอาหารตัวอะไรสะกดคะลูก ติ๊กตอกติ๊กตอก ช่วยคิดหน่อยสิตาโตอ่าตาโตร้องว้าวรู้แล้วนะคะ และคำเฉลยก็คือ รอเรือสะกดค่ะ ถ้าจริงๆคุณนี้จะมีสาวเสียงปรบมือด้วยใช่ไหมคะ อาหารนะคะ ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดค่ะ แต่ใช้รอเรืออยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อที่คำนี้ค่ะ เด็กๆลองเดาดูสิคะ คำนี้น่าจะอ่านว่าอะไร ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ วิญญาณนะคะโอ้น่ากลัวจังเลยวิญญาณนะคะอ่ะแต่ถ้าเราทำความดีไม่ต้องกลัววิญญาณไม่มารบกวนเราอยู่แล้ว วิญญาณจะสะกดด้วยตัวอะไรดีเด็กๆลองทายดูค่ะ วิญญาณ แม่อะไรคะลูก ถูกต้องค่ะแม่กลนะคะอ่ะไปดูคำเฉลยกันค่ะ วิญญาณว่าจะตรงกับที่เด็กๆคิดหรือเปล่านะคะ ติ้งตองยอผู้หญิงสะกดค่ะวออียอวินทำหน้าที่เป็น แม่กดแม่กลนะคะคือออกเสียงเหมือนนอนหนูสะกดต่อไปมาดูคำว่ายานค่ะยออาตัวอะไรสะกดดีนะแม่กลตึง นอเนนค่ะวออียอวินยออานอยานวิญญาณเป็นคำในแม่กลที่สะกดไม่ตรงมาตราค่ะไปดูกันต่อที่คำที่สามค่ะเด็กๆคำนี้ อ้าวมีคนตอบทันทีร้องเลยถูกต้องค่ะเป็นคำว่ารูปภาพนะคะทีนี้มาสังเกตคำว่ารูปภาพ สังเกตรูปภาพตอบได้เลยว่าอยู่ในมาตราแม่อะไรลูก ถูกต้องค่ะแม่กบนั่นเองแต่จะใช้ตัวอะไรสะกดนะมาดูคำตอบของเราจะตรงกับเด็กๆไหมรูปภาพตึง รออูปอปลาสะกดค่ะต่อไปคำว่าภาพค่ะ อ่านมาทายกันค่ะว่าเด็กๆทายถูกไหมปึ้ง พอพานสะกดค่ะคำนี้รูปภาพนะคะไปต่อกันที่คำต่อไปคำที่สี่ค่ะแถวที่สองแล้วนะคะ เด็กๆมาดูค่ะคำนี้ น่าจะออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องค่ะคำนี้อ่านว่าโชคลาภอ่าเมื่อเรารู้แล้วล่ะว่ามันออกเสียงว่าโชคลาภนะเราไปดูตัวสะกดของมันกันค่ะสำหรับคำว่าโชคตัวสะกดคือตัว เฉลยก็คือ คอควายค่ะ ชอโอกอโชค ไปดูกันต่อที่พยางค์ที่สองคำว่าลาบค่ะ ลาบออกเสียงเหมือนแม่กบสะกด แต่ตัวสะกดของมันคือตัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ้ง พอสำเภาค่ะ ลออาพอลาบ อ่านรวมกันเป็นคำว่า โชค ลาบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ ไปต่อที่คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้ลองเดาดูสิคะ น่าจะออกเสียงว่า ถูกต้องค่ะ หลายคนเห็นคำว่ายีแล้วปุ๊บ ยีราฟทันทีเลย ตาโตก็ตอบได้ ยีราฟ ยีราฟนะคะอ่ะทีนี้เรามาทายกันค่ะว่ายีราฟ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรลูกคำว่ายีราฟ ถูกต้องค่ะ อยู่ในแม่กบนั่นเอง แต่เรามาดูค่ะว่ายีราฟตัวอะไรสะกด พร้อมแล้วไปเฉลยกันเลย ติ้ง ฟอฟันสะกดค่ะ ยีราฟนะคะ ไปดูกันต่อที่คำต่อไป โบ จุดๆโบอะไรดีเอ่ย ถูกต้องค่ะ โบราณ สังเกตคำว่า รานออกเสียงเหมือน แม่กลก็คือเสียงแม่กลสะกดนั่นเอง แต่เรามาทายกันค่ะ ว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตราของคำว่าโบราณ ใช้ตัวอะไรสะกด ถ้าพร้อมแล้วไปดูคำเฉลยกันค่ะ ติ้ง โบราณใช้นอเนนเป็นตัวสะกดนะคะ รออานอรานค่ะ ไปดูแถวสุดท้ายกันค่ะ ลองมาทายกันค่ะว่าคำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไร คีออู ถูกต้องค่ะให้เด็กๆเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมคะ ขี่อูฐนั่นเองสังเกตคำว่าอูฐนะคะ อูฐออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดลูก ถูกต้องค่ะ ออกเสียงเหมือนแม่กดก็คือเหมือนมีดอเด็กสะกดแต่ตัวที่สะกดไม่ตรงมาตราลองเดาดูค่ะ เป็นตัวอะไรคะลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยก็คือทอฐานนั่นเองนะคะ ขี่อูฐออูถออูฐค่ะ ไปดูคำต่อไปกัน ช่วงนี้นะคะ โควิดระบาดหลาย ชีวิตน่าเสียใจแทนครอบครัวผู้สูญเสียนะคะคำนี้เราก็จะเจอคำว่าซากจุดๆเดาดูสิคะ คนที่เสียชีวิตไปแล้ว เราเรียกว่าเป็นซากอะไรลูก ถูกต้องค่ะ ซากศพ สังเกตคำว่าศพนะคะ ออกเสียงเหมือนแม่อะไรลูกศพ แม่กบนั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาทายดูสิคะ ว่าคำว่าศพใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยก็คือ พอพานสะกดค่ะ ซากศพสอโอบอศพหรือเคารพก็ใช้พอพานสะกดอยู่ในแม่กบนะคะ ไปดูคำสุดท้ายกันค่ะ คำนี้ชี ชีอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตอกง่ายมาก ชีวิตนั่นเองค่ะเด็กๆสังเกตคำว่าวิทนะคะวิทออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดแม่อะไรลูก ถูกต้องค่ะแม่กดนั่นเองออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดแต่คำนี้ใช้ดอเด็กสะกดไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยครูนิดคิดหน่อยค่ะ เฉลยก็คือตอเต่าสะกดค่ะชีวิตวออิตอวิทเอาละค่ะเด็กๆทบทวนคำศัพท์นี้นะคะอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและจำตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราให้ได้นะคะทบทวนอีกครั้งค่ะอาหาร วิญญาณ รูปภาพ โชคลาภยีราฟ โบราณ ขี่อูฐ ซากศพ ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆจำคำให้ได้อ่านให้คล่องนะคะเอาละค่ะยังไม่จบเท่านี้ต่อไปครูนิดจะให้เด็กๆไปเรียนรู้วิธีการเขียนคำอ่านของคำเหล่านี้ไปดูกันค่ะว่าเขียนอย่างไรนะคะสำหรับการฝึกเขียนคำอ่านของคำมีดังนี้ค่ะเด็กๆอ่าตัวอย่างคำที่หนึ่งคำว่าโชคลาภเด็กๆสังเกตตัวสีแดงนะคะตัวสีแดงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดคำนี้คือคำศัพท์นะคะชอโอคอโชคลออาพอลาภแต่เมื่อเด็กๆเขียนคำอ่านคำอ่านจะเขียนแยกเป็นเสียงพยางค์หนึ่งเสียงที่อ่านออกมาเราจะเรียกว่าหนึ่งพยางค์นะคะซึ่งเราจะใช้เครื่องหมายขีดขั้นพยางค์คือเช่นโชคหนึ่งพยางค์ลาภพยางค์ที่สองโชคลาภเป็นคำสองพยางค์นะคะเมื่อเราเขียนคำอ่านเด็กๆสังเกตนะเมื่อเราเขียนคำอ่านคำว่าโชคชอโอสังเกตไหมคะโชคเวลาเขียนคอควายสะกดแต่เวลาเขียนคำอ่านเราจะเขียนให้ตรงตามมาตราคือคอควายสะกดอยู่ในมาตรากกก็คือตัวสะกดตรงมาตราในคำอ่านคือกอไก่ต่อไปมาดูคำว่าลาภค่ะลออาพอลาภแต่เมื่อเขียนคำอ่านสังเกตไหมคะลาภออกเสียงแม่กบเพราะฉะนั้นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราของมันก็คือบอใบไม้นั่นเองเอาง่ายๆก็คือการเขียนคำอ่านจะเขียนตรงตามมาตราโดยใช้เครื่องหมายขีดนี้เป็นการแยกเสียงพยางค์เพื่อเป็นการแบ่งคำอ่านว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะโชคลาภอ่านว่าโชคลาภแบบนี้นะคะสังเกตคำที่สองค่ะ ไปดูกันต่อคำว่าถือศีลอ่านว่าถือขีดค่ะต่อไปคำว่าศีลเด็กๆสังเกตนะคะสอศาลาทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นแต่เวลาเขียนคำอ่านจะใช้เสียงสอก็คือตัวสอเสือยืนพื้นนะคะแต่สีแดงคือลอลิงสะกดออกเสียงว่าศีลเมื่อเขียนเป็นคำอ่านเราจะเขียนแทนด้วยตัวสะกดที่ตรงตามมาตราก็คือนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองถือศีลสังเกตนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าวิญญาณสังเกตตัวสีแดงเป็นตัวสะกดนะคะวิญญาณเมื่อเราเขียนคำอ่านค่ะคำว่าวินวออีนอวินอยู่ในแม่กนนะคะส่วนคำว่ายานเด็กๆสังเกตไหมคะตัว คำศัพท์คือยอผู้หญิงแต่เวลาเขียนคำอ่านเขียนตรงตามตัวคือยออาแต่นอเนนทำตัวทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเราจึงสะกดยออานอยานมาตราแม่กนนั่นเองนะคะวิญญาณอ่านว่าวิญญาณไปดูคำที่สี่กันค่ะคำว่ารูปภาพนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะลูก รูปค่ะรออู บอรูปเขียนให้มันตรงกับ ตัวสะกดให้ตรงมาตราในคำอ่านนะคะต่อไปคำว่าภาพพออาพอภาพแต่อยู่ในแม่กบเราก็สะกดตรงตามมาตราคือพออาบอภาพสังเกตนะเด็กๆคำของมันคือพอสำเภาแต่เวลามาเขียนคำอ่านเราจะเขียนแทนด้วยพอพานธรรมดานะคะพออาบอภาพแบบนี้ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะเด็กๆคำที่ห้านะคะคำนี้ยีราฟนะคะยีราฟตัวหนังสือสีแดงยีราฟออกเสียงเหมือนแม่กบก็คือบอใบไม้เป็นตัวสะกดเวลาเราเขียนคำอ่านอ่านว่ายีราฟนะคะรออาบอราบราบโท ราบนะคะเป็นคำในอักษรต่ำใส่ไม้โทแต่ออกเสียงอยู่ในเสียงตรีค่ะไปดูคำที่หกกันนะคะคำนี้อ่านว่า ผลละไม้จะออกเสียงสามพยางค์นะคะผลละไม้ ตัวนี้ค่ะพอโอลอผลอ่ะเด็กๆแก้ไขนิดนึงนะคะคำอ่านตัวนี้จริงๆจะต้องเป็นนอหนูนะคะพอโอนอผลพยางค์ที่สองละแล้วก็คำว่าไม้ค่ะอ่านว่าผลละไม้อันนี้แก้ไขนิดนึงนะคะลูกคำว่าผลคำอ่านต้องเป็นนอหนูนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่า พัฒนานะคะสามพยางค์เหมือนกันค่ะพัฒนานะคะสังเกตคำว่าพัดออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดเพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านจะเขียนด้วยดอเด็กสะกดพออะดอพัดทนานะคะคำสุดท้ายค่ะคำว่าประโยชน์อ่านว่าประโยชน์ถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะคำอ่านของมันก็จะเขียนคำอ่านเหมือนเสียงที่เราอ่านเลยก็คือคำว่าประ แต่พยางค์ที่สองอ่านว่าโยดหลายคนเขียนยอโอดอโยดมาให้คริสอ่านประโยชน์ผิดนะคะเพราะฉะนั้นต้องอ่านว่าประโยชน์ออกเสียงเหมือนมีหอนำเพราะฉะนั้นคำอ่านก็ออกเสียงเหมือนมีหอนำแสดงหอนำหอยอโอดอโยดประโยชน์อ่านว่าประโยชน์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆสำหรับตัวสะกดที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะทำ mind map สรุปเพื่อความเข้าใจที่มองเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมนะคะฝึกอ่านคำที่สะกดไม่ตรงมาตราให้คุ้นเคยและสังเกตตัวสะกดของมันให้ดีและที่สำคัญอย่าลืมวิธีการเขียนคำอ่านนะคะเดี๋ยวครูนิดจะให้เด็กๆได้ฝึกทำทั้งการสรุปเป็น mind map ขอให้สวยงามเลยนะคะแล้วก็การเขียนคำอ่านตัวสะกดไม่ตรงมาตราครูนิดเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่นอนไม่ยากกันเลยวันนี้ครูนิดและน้องตาโตขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะตาโตสวัสดีลูก <laughs>